New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th เติมครบรับจบด้วยการ์ดบวก 8 นักเตะสุดเทพ รับเหรียญฟรีวันละ 2 ครั้ง ลุ้นนักเตะ 23 TOTS และรางวัลอีกมากมายกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ข่าวดีช่วงวันหยุดยาวแมนยูไนเต็ดปิดดีลรามุส ฮอยลุนกองหน้าจากอตาลันตามาร่วมทีมได้สำเร็จจากรายงานของนักข่าวดังหลายคนครับ กระแสการเจรจาขั้นสูงเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม แมนยูไนเต็ดเร่งทำงานในดีลนี้มาตลอด 1 สัปดาห์หลังจากปิดดีลอังเดรโอนาน่าไปเมื่อสัปดาห์ก่อน และนักเตะก็ลงประเดิมสนามให้กับปีศาจแดงไปแล้ว รามุส ฮอยลุนเป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดมาตั้งแต่ช่วงต้นปี กระแสข่าวครั้งแรกเริ่มตอนที่เขายิงแฮตทริกในเกมที่เดนมาร์กชนะฟินแลนด์ หลังจากนั้นก็อยู่ในเรดาร์ของสโมสรมาตลอด ความตั้งใจของยูไนเต็ดคือการได้กองหน้าตัวเป้าขนาดแท้เข้ามาทำงานในระบบเอริกเทนฮากเพื่อติดเครื่องในการถล่มประตู ยืนเป็นตัวบนสุด เพราะสโมสรขาดกองหน้าตำแหน่งนี้ที่เล่นได้สม่ำเสมอตลอดทั้งฤดูกาล นักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเซ็นสัญญา 5 ปีบวกออปชั่นใน 1 ปี เขาจะอยู่กับทีมไปอย่างน้อยจนถึงปี 2028 และมีโอกาสถึง 2029 สโมสรตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับฮอยลุนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แม้จะมีเปเชเข้ามาแย่งในดีลครับ แต่กองหน้าวัย 20 ปีก็ไม่หวั่นไหว เขาต้องการลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเท่านั้น กับความฝันที่จะประสบความสำเร็จกับสโมสร ราคาค่าตัวที่นักข่าวฝั่งอังกฤษรายงานตรงกันคือ 64 ล้านปอนด์เงินต้น และออปชั่นอีก 8 ล้านปอนด์ รวม 72 ล้านปอนด์ full package ครับ หรือประมาณ 85 ล้านยูโร กระแสการปิดดีลเริ่มต้นจากรายงานจากกาเซต้าเมื่อวันก่อนว่าเอเย่นต์ของฮอยลุนกดดันไปที่อตาลันตาต้องการให้สโมสรปล่อยนักเตะมาที่แมนยูไนเต็ดโดยเร็วที่สุด เพราะฮอยลุนอยากย้ายร่วมทัพปีศาจแดงเต็มแก่แล้ว อีกอย่างที่สอดคล้องกันคืออตาลันตาปิดดีลเอลตราเร่จาก Armmear ได้ตั้งแต่ 2 วันก่อนทำให้พวกเขาพร้อมปล่อยฮอยลุนมาที่ยูไนเต็ด เกมอุ่นเครื่องระหว่างอตาลันตากับบอร์นมัธฮอยลุนไม่มีชื่อเป็นตัวจริงครับ มีชื่อเป็นแค่ตัวสำรอง เนื่องจาก2สโมสรตกลงกันว่าต้องการป้องกันความเสี่ยง เพราะการเจรจาอยู่ในขั้นสูงก่อนหน้านี้ตามที่โรมาโน่บอก บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดนำโดยจอห์นเมอร์เทอร์ทำงานได้ดีมากๆใน 2 ดีลก่อนหน้า ทั้งดีลเมสันเมาท์และอังเดรโอนาน่าในส่วนของการคุยเรื่องโครงสร้างดีลและการแบ่งจ่ายเงินแต่ละก้อน รวมถึงรายละเอียดของออปชั่นต่างๆ ฮอยลุนเปลี่ยนบริษัทเอเย่นต์ใหม่ครับ โดยเขาแจ้งกับตัวแทนว่าให้ทดลองงาน 3 เดือน เพื่อทำให้เขาได้ย้ายมาที่ยูไนเต็ดและฝันของเขาก็เป็นจริง ตัวฮอยลุนพูดคุยกับบอร์ดบริหารอตาลันตาเพื่อบอกความต้องการของเขาว่าอยากย้ายมาโรงละครแห่งความฝันฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยต่อว่าเอริก เทนฮากโทรคุยกับฮอยลุนมากกว่า 3 ครั้ง เพื่อบอกแผนงานในการสร้างทีมกับสิ่งที่เขาคาดหวังในตัวนักเตะ แม้เอเย่นจะได้รับการติดต่อจากทีมอื่น แต่ฮอยลุนก็บอกปัดและแจ้งว่าจะมายูไนเต็ดเท่านั้น ฮอยลุนจะรับค่าเหนื่อยประมาณ 89,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ การเข้ามาของฮอยลุนจะทำให้ยูไนเต็ดเล่นด้วยมิติเกมรุกที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งจังหวะบอลครอส เป้าใหญ่ในกรอบเขตโทษ เป็นตัวพักบอล การเข้าฮอตต่างๆ และการสร้างโอกาสยิง โดยเจ้าตัวเป็นนักเตะที่มีสัญชาตญาณดีมากๆในการเข้าหาบอลทั้งจังหวะวางเท้า หาพื้นที่ว่าง และการมีส่วนร่วมกับเกม คาดว่าฮอยลุนจะเดินทางมาที่อังกฤษในสัปดาห์หน้าครับ ต้นเดือนสิงหาคม และรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพื่อลงซ้อมกับเพื่อนใหม่ เอริก เทนฮากได้นักเตะตามที่เขาต้องการเกือบครบทุกตำแหน่งแล้ว ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารอย่างเต็มที่ และเขาจะพัฒนาทีมต่อไปด้วยขุมกำลังชุดเดิม ชุดใหม่ และนักเตะแห่งอนาคตดาวรุ่งอีกหลายคน ฮอยลุนอาจจะยังไม่ใช่กองหน้าระดับท็อปของโลก แต่เขามีศักยภาพที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นได้แน่ ในการอยู่ที่โรงละครแห่งความฝัน ยินดีต้อนรับละมุสฮอยลุนกองหน้าคนใหม่สู่ครอบครัวปีศาจแดง ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ